สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตดูข้าวล้มตอซัง อายุได้ สิบสอง วันแล้ว สิบเอ็ด วันถึง สิบสอง วัน วันที่เกี่ยวคือวันที่ สิบ แล้วก็ช่วงบ่ายก็ล้มตอซัง โดยการใช้ล้อยางติดหลังรถไถคูโบต้าย่ำนะครับ เนื่องจากว่าดินแปลงนี้เป็นดินที่แห้ง เวลาเราย่ำข้าวก็จะล้มได้ดี ดินไม่เละไปเละมาทำให้หน่อตอซังเสียนะครับอพอหลังจากนั้นประมาณสัก หกเจ็ด วันเนี่ยฝนตกหนักช่วงที่ผ่านมา ก็เลยต้องอัดน้ำจำเป็นต้องอัดน้ำก็ดูลักษณะของข้าวดูนะครับ ข้าวก็ขึ้นได้สม่ำเสมอเหมือนกับการหว่านเลยครับเห็นไหมเราย่ำตอซังแล้วได้แบบนี้เราไม่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวประมาณอีกสัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมก็ประมาณราวๆห้าร้อยกว่าบาทเกือบหกร้อยบาท แล้วก็ไถทำเทือกอีกประมาณประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับค่าจ้างทำเทือกหว่าน หกเจ็ดร้อย รวมแล้วก็คร่าวๆก็ฉีดยาคุมอีก รวมๆแล้วข้าวน่าจะประมาณสัก สองพัน บาทแต่นี้ข้าว สิบสอง วันแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง วัน ดูลักษณะของใบข้าวนะครับข้าว สิบสอง วันถ้าเป็นหว่านหวานแบบนี้น่าจะทรงใบข้าวก็จะไม่ได้ดีเท่าขนาดนี้ครับ ดูทรงข้าวสมบูรณ์มาก อันนี้ได้ทำการหว่านปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว หว่านบางๆ ประมาณสัก สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ย่ำอย่างประณีตนะครับ ผมย่ำเองครับ ดูลักษณะของฟางนะครับ ตรงฟางที่ฟางหนาๆต้นข้าวก็อาจจะขึ้นได้น้อยแต่ก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกกอ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของเพลี้ย แล้วก็หนอนกอมาเจาะลำต้นนะครับ แต่ดูทรงข้าวแล้วสวย เราหว่านปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตก็ใช้สูตรตัวหน้าสูง แล้วก็ให้มีตัวกลางตามลงมาเพื่อเร่งระบบราก ตัวแรกเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยบำรุงต้นให้ให้ยืดขึ้นมา เร่งการแตกกอแต่ระดับนี้ไม่ต้องการการแตกกอแล้วครับ ถ้าถี่ขนาดนี้นะหนึ่งต้นต่อหนึ่งรวงพอแล้วนะยกเว้นที่เขาห่างๆแบบนี้ที่มีฟางคุมอยู่นะเราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาน้ำขังปุ๊บเนี่ยการย่อยสลายของฟางจุลินทรีย์ทำการย่อยสลายฟางแล้วมันก็จะย่อยสลายเมล็ดหญ้าตายไปหมดครับ ดูแบบนี้แล้วเห็นไหมครับ เราประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน แต่ข้อสำคัญคือเราต้องเตรียมแปลงให้ก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องเตรียมแปลงให้ดินแห้ง เปิดน้ำให้แห้งไปเลยครับ ดินแข็งไม่เป็นไร พอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ ใช้วิธีการย่ำตอนะครับผมเลือกวิธีการย่ำตอจริงๆแล้วมีเครื่องมือตัดตัดตอซังด้วยมีใบมีดติด ท้ายรถไถคูโบต้าเหมือนกับใบมีดตัดหญ้านะครับตัดได้เลย แต่เนื่องจากว่าผมต้องการทดลองวิธีการย่ำตอซังเพราะว่าถ้าเราย่ำตอซังเนี่ย เราจะใช้พลังงาน น้อยรถก็จะวิ่งไปปกติน้ำมันไม่เปลืองแต่ถ้าตัดตอซังเนี่ย รถต้องใช้พลังงานเยอะก็เสียค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก อันนี้แปลงนี้ผมเลือกที่จะใช้วิธีการย่ำตอซัง ได้ขนาดนี้เพื่อนๆว่าไงครับ ดูนะครับ ข้าวอายุสิบสองวันหว่านปุ๋ยช่วงแปดวันเพราะว่าฝนตกหนักต้องอัดน้ำต้องรีบอัดน้ำจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกหนัก ถ้าไม่มีฝนเนี่ยผมก็จะรอประมาณสิบวัน แต่เมื่อมีน้ำมาแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็ใส่น้ำไปเลยครับ เราดูแล้วหญ้าไม่ขึ้นหญ้าย่อยสลายยกเว้นว่าจะเป็น แค่เพียงหญ้าใบกว้าง นะพวกพืชน้ำ พวกกกอะไรอาจจะมีขึ้นแล้วก็ผักบุ้งนะเดี๋ยวเราก็กำจัดง่าย วัชพืชประเภทใบกว้างนี่กำจัดง่ายมากไม่ต้องกลัวเหมือนกับพวก ใบแคบเช่นหญ้าลิเก หญ้าขาวนกนะครับแล้วก็หญ้าดอกขาว ตัวสองตัวนี้อันตราย แล้วก็บางพื้นที่อาจจะมีพื้นที่ไม่เสมอกันก็อาจจะเป็นพวก หญ้ากระดูกไก่หญ้าและหญ้าป้องพวกนี้ก็จะขึ้นมาแต่อันนี้แปลงนี้ไม่มีนะครับ ดูแล้วอาจจะมีบ้างหญ้าดอกขาวบ้างเล็กๆน้อยๆบางจุดบางพื้นที่ที่ดินสูงหน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหา เพราะถือว่าเล็กน้อยมาก ก็ถือว่า เป็นตัวอย่างของการทำนาแบบล้มตอซังให้เพื่อนๆได้เห็นเก็บไว้เป็นข้อมูลฐานความรู้ มีบางคน นอกจากจะใช้รถย่ำแล้ว หรือว่าตัดตอแล้ว บางคนยังใช้วิธีการถ้าดินเปียกแฉะมากมีน้ำเยอะ ก็ใช้วิธีการเผาเผาฟางเลยเผาฟางปุ๊บเนี่ยในขณะดินชื้นเยอะๆเนี่ยน้ำชอแฉะชอแฉะเนี่ย ฟางจะไหม้หมดแล้วก็ตอซังที่โตเอ่อที่ มันไม่ถูกตีนตะขาบล้อแท็กของรถเกี่ยวเนี่ยย่ำลงไปมันก็จะไหม้แล้วจะเหลือแต่โคนต้นแล้วก็หน่อก็จะเกิดที่โคนต้นของต้นข้าว เพราะฉะนั้นยอดที่มันไหม้ไปไม่เป็นไรตอซังที่มันไหม้ไปแล้วไม่เป็นไรแล้วก็ไฟก็จะลวกเฉพาะด้านบนข้างล่างก็จะแตกกอขึ้นมาครับมีสามวิธีการใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าพื้นดินเราเละมาก การใช้รถไถใหญ่ ย่ำจะทำให้ รอยของล้อแท็กนะครับ มันเกิดความเสียหายเพราะว่าหน่อที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือหน่อที่เกิดจากรอยล้อแท็กรถเกี่ยวย่ำลงไป หน่อจะงอกมากดีมาก แล้วก็ ตรงบริเวณที่เป็นข้าวตอซังเนี่ยก็จะไม่ค่อยงอกเราก็จึงจึงต้องย่ำเพราะฉะนั้นถ้าดินแฉะเราใช้รถ ไถเดินตามนะครับ ย่ำแทนก็ได้ แล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องมือให้ถูกกับหน้างานของตัวเองก็ลองเป็นประสบการณ์นะครับเพราะว่าวิธีการนี้สามารถประหยัดต้นทุนได้แล้วก็ ผมเคยทำมารุ่นหนึ่งก็ประมาณระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วัน ระยะเวลาการเจริญเติบโตไวมาก ไวกว่าข้าวอายุ พันอายุสั้นๆอีกนะเพราะฉะนั้น การทำนาล้มแบบล้มตอซังเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกของเกษตรกรเราต้องทำด้วยตัวเองครับเพราะว่า ค่าปุ๋ยค่ายาแพงเราต้องหาวิธีการใหม่ๆเพื่อจะมาลดต้นทุนของพวกเรานะครับ อันนี้ก็เก็บให้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะอัปเดตข้าว ที่โตขึ้นเรื่อยๆให้ดูนะครับถ้ามีเวลาพอดีว่า หลังจากวันนี้ไปก็จะ ห่างหายไปจากหน้างานนาข้าวไปสักพักหนึ่งจะไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างจังหวัดต่อครับ